5 ลักษณะคนที่ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ รายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ การประสบความสำเร็จของผู้คนนะครับ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเรา ประสบความสำเร็จ ท่านลองมองดูรอบๆข้างนะครับ คนที่เป็นเพื่อนเรา คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จนั้น มีคุณลักษณะบางอย่างที่คล้ายกันอยู่นะครับ แม้ว่ารูปแบบการใช้ชีวิตจะต่างกันก็ตาม และคุณสมบัติ ต่างๆ ที่ว่านี้เองนะครับ ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เรามาดูกันทีละข้อนะครับว่า เขาประสบ ความสำเร็จได้ ด้วยคุณสมบัติอย่างไร เชิญครับ คุณสมบัติแรก เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผู้ที่ประสบความสำเร็จ มักริเริ่มทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง เขาสามารถคิดและทำได้โดยไม่ต้องรอ ไม่ต้องมีใครบอกให้ทำ หรือว่าต้องบอกเขาว่าต้องทำอย่างไร ทั้งยังต้องทำด้วยความเต็มใจและเต็มที่ในการทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความชื่นชม จากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาด้วย คุณสมบัติที่2ของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือ สามารถสร้างแรงจูงใจจากภายใน ผู้ที่เชื่อในสิ่งที่เขากำลังทำ มีแรงบันดาลใจ จากภายในตนเอง จะมีความสุขกับการทำงานที่ตัวเองรัก มากกว่าจะคำนึงถึงค่าจ้างหรือว่าเงินเดือน ซึ่งเป็นสิ่งจูงใจภายนอก คนเหล่านี้จะทำงานหนักอย่างหนัก ทั้งๆที่ไม่มีใครบังคับ ก็สามารถที่จะ ทำงานได้ เขามีไฟในตัว เขาเองรู้ว่าเขาสามารถที่จะ สร้างแรงจูงใจ ในการทำงานให้สำเร็จได้ จากภายในตัวของเขาเอง คุณลักษณะของผู้ที่ประสบ ความสำเร็จข้อที่3นะครับ ไม่กลัวความล้มเหลว อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล ผู้ประดิษฐ์โทรศัพท์เครื่องแรกของโลกกล่าวไว้ว่า เมื่อประตูบานหนึ่ง ปิด จะมีประตูอีกบานหนึ่งเปิด แต่ถ้าเรากลับมัวแต่เสียใจ และสนใจเฉพาะ บานที่ปิด จนมองไม่เห็นอีกบานหนึ่งที่เปิดรออยู่ ครับ ความล้มเหลวและความผิดหวัง มีอยู่ในชีวิตคนเสมอ ไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้ คนที่ประสบความสำเร็จได้นั้น ล้วนแล้วแต่ได้รับบทเรียนจากความล้มเหลวทั้งสิ้น ผิดหวังแล้ว ผิดหวังอีก ไม่ว่าจะล้มเหลวกี่ครั้ง พ่ายแพ้กี่ครั้ง แต่กลับพยายามที่จะลุกขึ้นยืนให้ได้ โดยนำบทเรียนจากความผิดพลาด ความล้มเหลวที่ผ่านมา มาปรับปรุงแก้ไข และสนุกไปกับสิ่งที่เขาทำ เขาจะไม่ยอมปล่อย ให้ตนเองจมปลักอยู่กับความผิดหวัง เขาจึงพบความสำเร็จในที่สุด คุณลักษณะของผู้ที่ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 4 นะครับ ให้ความเคารพผู้อื่น ความเก่งที่มีความฉลาดทางสติปัญญา หรือว่า IQ นะครับ อาจไม่สำเร็จเสมอไปนะครับ หากเขา ขาดความฉลาดทางอารมณ์ คนที่ประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องเก่ง ทั้ง IQ และ EQ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องมี ความฉลาดทางอารมณ์ สิ่งหนึ่งที่ แสดงออกมาก็คือการปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้างนะครับ เขาจะเคารพ และให้เกียรติผู้อื่นเท่าๆที่เคารพ และให้เกียรติตนเอง นะครับ การทำแบบนี้ จะทำให้สามารถ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากสิ่งที่เราทำ อยู่ได้นะครับ เข้าสู่ข้อที่ 5 นะครับ คุณลักษณะของผู้ที่ประสบความสำเร็จ คือ ไม่บ่น ไม่ตำหนิผู้อื่น คุณลักษณะนี้เป็นคุณลักษณะที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ของผู้ที่ประสบความสำเร็จ คือเขาจะไม่บ่น ไม่ตำหนิผู้อื่น เพราะการบ่น การตำหนิผู้อื่นนั้น จะทำให้ขาดความน่าเชื่อถือ ดังนั้นแทนที่เขาจะบ่น เขากลับคิดหาทางที่จะแก้ไขสถานการณ์ ด้วยวิธีอื่นแทน จึงไม่น่าแปลกเลยนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยจะชนะใจผู้คน และเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง รวมถึงผู้บังคับบัญชา ครับ อันนี้เป็นคนในองค์กรนะครับ หากเป็นคนของประชาชน สส สว นะครับ การมีคุณลักษณะนี้ก็จะทำให้สามารถชนะใจประชาชนได้เช่นกัน ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากรายการเล่าสู่กันฟัง นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไรนะครับ ก็ช่วยลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ